เรื่องครับผมรัวจัดเลยนะฮะก็ดูจังหวะนี้ หยุดไม่อยู่แล้วนะครับผมมาดู เก้าสิบหกบาท very good <coughs> โบนัสไม่เข้าแต่ไหลนอกโคตรดีอะคุณดู แต่ผมต้องเพิ่ม bet หน่อยละนะฮะลอง bet สิบบาทดู โอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีชาว YouTube กันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะคนดูนะครับผมเอาวันนี้เราก็อยู่ที่หน้าเกม นินจาแรคคูนนะครับผม ทุนสามร้อยคนดูมา จัดกันเลยนะฮะไม่พูดเยอะนะฮะเสียเวลานะครับผมคนดู เปิดแรกโบนัสมาก่อนเลยหนึ่งตัวแล้วสตรอเบอรี่สามตัว ไอ้บ้าเด สวยเพื่อนสวย โอ้โห ยังไม่แตกเลยคนดู เบอร์จินวายสี่ตัวสับปะรดสามตัว โอ้โห เว้ยสวยดีอย่างนี้บึ้มโอ้โห คูณสามคูณสี่ต้องมา บึ้มสวย อย่างนั้นแหละครับผม เอาไหลมาไม่หยุดเลยทีนี้วาย พลังวายบอดี้คนดู ของแท้ อือหือ big win นะครับผมมาดูเป็นไงล่ะ <coughs> ตึงเปรี้ยรุ่นนี้ตึงเปรี้ยนะครับผมมาดู สวยๆกันเลยทีเดียวนะฮะ big win นะครับผมหนึ่งร้อยสองบาทจุด ห้าสิบสตางค์หรือหกสิบสตางค์เนี่ย <laughs> โอ้ตัวหนังสือก็ดูเย็ดเค รั่วจาก แล้วยังไงครับผมมาดู มาแล้วนะฮะก็ดูทุกท่านนะครับผม สวยเลยครับผมอู้ คนดูสวยเจ็ดสิบเอ็ดบาท เอาแล้วนะฮะคนดู ของแท้ ของแท้ครับผมมาดูของแท้นะฮะ สุดจัดเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะโอ้โห เฟี้ยวๆนะครับผมมาดู เอาแล้วยังไงต่อครับผมมาดู มาโอ้โห เขาดูสวย รู้เรื่องครับผมรัวจัดเลยนะฮะก็ดูจังหวะนี้ หยุดไม่อยู่แล้วนะครับผมมาดู เก้าสิบหกบาท very good <coughs> โบนัสไม่เข้าแต่ไหลนอกโคตรดีอะคนดู แต่ผมต้องเพิ่ม bet หน่อยละนะลอง bet สิบบาทดู โบะสวยโบะสวยอู้ย พลังวายจริงๆว่ะเขาดูตั้งแต่เข้ามานี่คือแบบ วายมาไม่หยุดวายมาไม่พัก แตกไม่แตกก็ดูเอาเขาดู บึ้มสวย โอ้โหจ้าโดนใจพี่จัดเลย มันรัวมากๆโคดู แล้วมันรัวสุดๆ เอาแล้วครับผม big win อีกรอบนะครับผมคนดูจังหวะนี้ สวยๆครับผมอีกหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทนะฮะคนดูนะครับผมโอ้โห โคตรเวอร์โคตรโหดโคตรปังโคตรอันตรายนะครับผม ขอไปสามสิบทั้งหมุนมา โอ้ยคนดู ขออีกหมุนไป โอ้ยคนดูไม่ใช่แล้ว โอ้โหมาหนึ่งตัวได้ลุ้นอยู่คนดูเบ็ดสามสิบนะสวยสี่ตัวครับผม โอ้โห ไม่ก้อนคนดู เบ็ดสามสิบด้วยดิบึ้มสวย พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทก็ดู โอ้โหรัวจัดรัวจัดท่านผู้ชมรัวจัด แต่ละดงแต่ละดอกครับผมโคตรคุ้มนะฮะก็โอเคเลยนะครับผมสำหรับนินจาและคุณก็ รอบสุดท้ายแตกโหดนะครับผม สองพันสามร้อยห้าสิบห้า บาทใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ก็พอเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ใครที่ให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ